คุณกำลังอยู่กับบทความโลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร อนาคตของประเทศไทย vs เวียดนาม ประเทศไทยเคยเป็นดาวรุ่งของโลกโดยเฉพาะในช่วงสงครามเย็นที่เริ่มตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 จบลงในปี 1945 ถึงปี 1991 เป็นเวลา 46 ปี และต่อจากนั้นอีกประมาณ 16 ปี จนถึงปี 2007 ก่อนที่จะเกิดวิกฤตซับไพรม์ในอเมริกาในปี 2008 การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่โดดเด่นและการมีบทบาทในเวทีโลกในช่วงแรกนั้น ส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือการที่มหาอำนาจ คืออเมริกาต้องต่อสู้ป้องกันการเผยแพร่ของลัทธิคอมมิวนิสต์ที่นำโดยรัสเซียและจีน โดยที่ไทยเป็นประเทศหน้าด่านที่สำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่อเมริกาต้องการชักชวนให้เข้าเป็นพวก ซึ่งในกระบวนการนั้นได้ช่วยให้เกิดการพัฒนาทางเศรษฐกิจแก่ประเทศไทย โดยเฉพาะในด้านของสาธารณูปโภค และการใช้จ่ายทางด้านการทหารจำนวนมากของสหรัฐ เพื่อต่อสู้กับฝ่ายคอมมิวนิสต์ที่กำลังมีอิทธิพลครอบงำประเทศส่วนใหญ่ที่อยู่รอบไทย หลังจบสงครามเย็นและเริ่มกระบวนการ globalization หรือการที่โลกเน้นการค้าขายระหว่างประเทศ รวมถึงการลงทุนที่มีการเคลื่อนย้ายไปทั่วโลก นั่นทำให้ไทยซึ่งมีความพร้อมกว่าประเทศในย่านอาเซียน สามารถพัฒนาเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว โดยการเป็นศูนย์กลางการลงทุนด้านการผลิต โดยเฉพาะจากญี่ปุ่น และนั่นทำให้ไทยกลายเป็นเสือเศรษฐกิจประเทศหนึ่งของเอเชีย และแม้ว่าไทยจะประสบกับวิกฤตทางเศรษฐกิจในปี 2540 หรือปี 1997 เราก็ยังสามารถฟื้นขึ้นมาได้ และเติบโตเร็วต่อมาอีก 10 ปี จนถึงวิกฤตปี 2008 ที่เศรษฐกิจตกลงมาอย่างหนัก และหลังจากนั้นประเทศก็ยังเกิดปัญหาต่อเนื่องมาตลอด รวมถึงปัญหาทางด้านการเมือง การเติบโตทางเศรษฐกิจที่เคยเติบโตสูงต่อเนื่องยาวนาน ดูเหมือนว่าจะลดลงอย่างถาวร จนถึงวันนี้เป็นเวลา 13-14 ปีแล้ว การเป็นศูนย์กลางการผลิตสินค้าของประเทศไทยที่โดดเด่นในอดีตเองนั้น ดูเหมือนจะตกต่ำลงมาก อานิสงส์จากการที่ประเทศข้างเคียง รวมถึงเวียดนาม เริ่มเปิดประเทศ ซึ่งสามารถดึงทุนนักลงทุนต่างประเทศได้ดีกว่า และมากกว่าไทย ที่คนเริ่มขาดแคลน และแรงงานมีราคาแพงขึ้นมาก เมื่อเทียบกับศักยภาพปัญหาทางการเมือง ก็มีส่วนที่ทำให้ความยอมรับของโลกลดต่ำลง เมื่อเทียบกับเวียดนาม ที่กำลังมีบทบาทเพิ่มขึ้นมาก โดยเฉพาะในสายตาของอเมริกา กลุ่มประเทศพัฒนาแล้วที่สำคัญก็ไม่สนใจที่จะทำสนธิสัญญาทางการค้าด้วย ซึ่งก็ส่งผลให้ประเทศไทยไม่ใช่ทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจอีกต่อไป โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับเวียดนาม หรืออินโดนีเซีย ที่ปัจจัยต่างๆ เอื้ออำนวยมากขึ้นมาก เมื่อเทียบกับไทยที่ปัจจัยต่างๆ ถดถอยลง ที่สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งก็คือ ประชากรไทยมีอายุสูงขึ้นมาก และอัตราการเกิดต่ำมาก และกำลังเป็นสังคมคนแก่ ซึ่งทำให้การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในอนาคตนั้นเป็นไปได้ยาก นอกเสียจากว่าจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งนั่นก็เป็นปัญหาที่แก้ยาก เหตุผลก็เพราะคุณภาพของคนค่อนข้างจะจำกัด เพราะระดับการศึกษาของไทยนั้นมีการพัฒนาขึ้นน้อย เห็นได้จากระดับความก้าวหน้าทางด้านการศึกษา เช่นการวัดและการจัดอันดับการทดสอบ เช่น PISA Test ของเด็กไทยไม่ได้ดีขึ้นในระยะเวลายาวนาน เช่นเดียวกับดัชนีการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของไทยที่ไม่ดีนักเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ คำถามที่สำคัญก็คือ อนาคตประเทศไทยจะไปทางไหน เปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วกว่ามาก และผมเองก็อยากจะตอบคำถามยอดฮิตที่ว่า เวียดนามจะตามทันไทยไหม และจะทันเมื่อไร และนี่ก็ไม่ใช่แค่เรื่องของเศรษฐกิจ แต่เป็นบทบาททางการเมืองและสังคมระหว่างประเทศ ซึ่งหลายคนบอกว่าควรจะรวมถึงการเป็นผู้นำทางด้านการกีฬา โดยเฉพาะฟุตบอลที่เป็นกีฬายอดนิยมของทั้งสองประเทศด้วย ผมจะใช้ข้อมูลผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติหรือ GDP ของ 3 ประเทศหลักในอาเซียน คือไทย ฟิลิปปินส์ และเวียดนามเป็นตัววัด โดยที่ไทยจะเป็นประเทศหลักในฐานะที่เจริญเติบโตมาก่อน และมีขนาดใหญ่ที่สุด ในปี 2021 ตัวเลขจากธนาคารโลกบอกว่า GDP ของไทยเท่ากับประมาณ 506 พันล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 18 ล้านล้านบาท ในขณะที่ของฟิลิปปินส์ใหญ่เป็นอันดับ 2 ที่ 394 พันล้านเหรียญ หรือประมาณ 78% ของไทย และเวียดนามเล็กที่สุดที่ 363 พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 72% ของไทย อย่างไรก็ตามมองไปที่ในอนาคตระยะยาวจากสถาบันระดับโลก และโดยการปรับตัวเลขที่ผมคิดว่าน่าจะใกล้เคียงนั้น บ่งชี้ว่าเวียดนามจะโตได้ปีละประมาณ 7.2% ต่อปี ฟิลิปปินส์โตปีละ 5.3% และไทยจะโตแค่เพียง 3.6% ต่อปี ดังนั้นภายในระยะเวลา 10 ปี หรือปี 2032 เศรษฐกิจเวียดนามก็จะตามทันเศรษฐกิจไทย คือ GDP อยู่ที่ประมาณ 726 พันล้านเหรียญ หรือเศรษฐกิจเวียดนามโตขึ้นเท่าตัว ในขณะที่เศรษฐกิจไทยโตขึ้น 13% นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าตกใจมาก เพราะหลายคนรวมถึงผมเองที่เข้าไปเที่ยวและลงทุนในเวียดนามอาจจะนึกไม่ถึง แต่ผมเองก็คิดว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้สูง เมื่อลองนึกดูว่าครั้งแรกที่ผมไปจีนเมื่อเกือบ 30 ปีก่อน ที่ได้เห็นความล้าหลังของจีนอย่างสุดกู่ แต่เวลาผ่านไปไม่นาน จีนซึ่งเติบโตเร็วมากกลายเป็นอีกโลกหนึ่ง ฟิลิปปินส์เองที่เคยรุ่งเรืองกว่าไทยและแทบจะทุกประเทศในเอเชียในอดีต ได้กลายเป็นคนป่วยแห่งเอเชียในสมัยเผด็จการมาโกส และก็กลับมารุ่งเรืองใหม่อีกครั้งในช่วงประชาธิปไตยในระยะหลังนี้ ประกอบกับจำนวนประชากรที่สูงถึง 116 ล้านคน ก็สามารถไล่ตามไทยทันอีกประมาณ 15 ปีข้างหน้า โดยเศรษฐกิจจะใหญ่เท่ากับ 858 พันล้านเหรียญ ซึ่งวันนั้นประเทศไทยจะใหญ่เป็นอันดับที่ 4 ถ้ามาเลเซียไม่แซงไปเสียก่อน คำถามที่น่าสนใจอีกข้อหนึ่งก็คือ ไทยจะเป็นประเทศร่ำรวยหรือพัฒนาแล้วเมื่อไร ถ้าคิดจากตัวเลขรายได้หรือนิยามในปัจจุบันก็คือ รายได้ต่อหัวของคนในประเทศจะอยู่ที่ 20,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 710,000 บาทต่อปี หรือ 59,200 บาทต่อเดือน ในขณะที่ปัจจุบันรายได้ของเราอยู่ที่ 7,233 เหรียญต่อปี หรือเดือนละ 21,400 บาท นั่นก็หมายความว่าเราต้องใช้เวลาอีก 30 ปี กว่าที่เราจะเป็นประเทศพัฒนาแล้ว ถ้าเรายังโตไปเรื่อยๆ ในอัตราปีละ 3.5% ผมเองคิดว่าโอกาสที่เราจะเป็นประเทศพัฒนาแล้วอาจจะน้อยลง เราคงติดกับดักประเทศรายได้ชนชั้นกลาง ถ้าไม่เลวร้ายจนกลายเป็นประเทศล้มเหลว เหมือนกับบางประเทศที่เคยรวยมาก่อน เพราะผมดูแล้วการจะเติบโตปีละ 3.5% ติดต่อไปอีก 30 ปีนั้น คงจะยาก เมื่อคำนึงถึงว่าจำนวนคนไทยจะเริ่มลดลงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าไม่ต้องพูดถึงการพัฒนาทางด้านประสิทธิภาพที่จะยากขึ้นมาก เมื่อเราแก่ตัวลงเรื่อยๆ แต่ถ้าเราอยากจะโตต่อไปเรื่อยๆ สิ่งที่จะทำได้คงต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบสิ้นเชิง และโดยคนรุ่นหนุ่มสาวในปัจจุบันที่ยังมีอายุเหลืออยู่เพียงพอที่จะนำประเทศไปสู่การเป็นประเทศที่ก้าวหน้าและพัฒนาแล้ว คุณสามารถติดตามรับฟังบทความเสียงประจำสัปดาห์ โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร พร้อมข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับการลงทุนได้ที่ Facebook เวียดนาม Value Investor เว็บไซต์ www.vietnamvi.com และ YouTube ที่ช่อง Vietnam VI ค่ะ